แดดที่ขายดีครับ ใครที่กำลังมองหาม่านบังแดด มู่ลี่บังแดดนะครับ แนะนำตัวนี้เลย ใช้งานได้ดีแล้วก็มีความสวยงามมากๆครับนี่เป็นมู่ลี่บังแดดแบบไม้ไผ่ครับ มีความเป็นธรรมชาติใช้งานได้ดี มีรอกดึงนะครับสำหรับปรับระดับนะครับของมู่ลี่ได้เลย ใช้ติดหน้าต่างกระจกนะครับต่างๆได้เลยครับตรงไหนที่มีแสงแดดที่มีหน้าต่างนะครับ อยากติดมุ้งลวด อยากติดมู่ลี่สวยๆนะครับ เป็นม่านบังแดดมู่ลี่ไม้ไผ่แบบนี้ ปรับระดับได้ดึงใช้งานได้แบบนี้เลยครับ ปรับระดับความยาวได้แบบนี้ นี่เลยครับ ความยาวของมู่ลี่ไม้ไผ่จะประมาณนี้เลยครับ ใช้ปิดหน้าต่างใช้ตกแต่งบ้านนะครับ คุณภาพดีใช้งานได้ดีมากๆ ดึงใช้งานและเขาก็จะล็อกตัวอยู่แบบนี้เลยครับและใครที่อยากได้นะครับมู่ลี่บังแดดหรือม่านบังแดดแบบนี้นะครับ สามารถกดได้ที่ในตะกร้าของผมครับ ตัวนี้พร้อมจัดส่งนะครับ สินค้าส่งจากไทยเลยครับ